เลนส์ชนิดนี้มองได้ทุกระยะ ไม่ต้องกังวลด้วยว่าเราถอดแว่นไว้บนหัวลืมไว้ หรือว่าเราจะนั่งทาน
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการ Good Eyes by หมออุ๊ยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะไอมี topic ยอดฮิตเลยค่ะ เกี่ยวกับคนที่เริ่มมีโรคสายตายาวตามวัยแล้วต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ขออนุญาตสอบถามก่อนเลยคำถามยอดฮิตที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจระหว่างสายตายาวตามวัยกับค่าสายตายาวต่างกันยังไงคะ
อย่างนี้ค่ะต้องอธิบายก่อนว่าคำว่าค่าสายตายาว สายตายาวเนี่ยอาจจะเป็นสายตายาวที่เป็นแต่กำเนิดก็ได้นะคะ แปลว่าเด็กคนนั้นอาจจะโตขึ้นมามีค่าสายตายาวมาตลอดเนาะ อันนี้เรียกว่าสายตายาว แต่อีกชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าสายตายาวตามวัยนะคะ หรือที่เราคุ้นเคยมักจะพบในคนที่อายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไป อันนี้เรียกว่าสายตายาวตามวัย ลักษณะเราจะสังเกตได้ไงว่าเรามีลักษณะของสายตายาวตามวัยแล้วนะคะ ก็คือสังเกตจากการที่เดิมเนี่ยเราอ่านหนังสือเห็นปกตินะคะ อาจจะต้องมีการยืดออกไป
แสดงว่าค่าสายตายาวตามวัยเนี่ยมันแตกต่างกับค่าสายตายาว ตามที่ไอเข้าใจก็คือ คนเราอ่ะไม่ว่าจะอายุน้อยอายุมากสามารถมีค่าสายตายาวได้ แต่สายตายาวตามวัยเป็นอะไรที่เราหนีไม่พ้นถูกต้องไหมคะ
ใช่ เป็นทุกคนนะคะ
อ๋อ โอเค
อืม เมื่ออายุมากขึ้น
เข้าใจแล้ว ดังนั้นน่ะประมาณสักสี่สิบใช่ไหมคะหนีไม่พ้นก็คือจะต้องมีค่าสายตายาวตามวัย
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
แต่ว่าปัจจุบันนี้มีการใช้งานตาเยอะ ใช้กำลังเพ่งเยอะๆ กำลังเพ่งเราก็จะเสื่อมไวเนาะ กล้ามเนื้อตาเลนตาก็จะเสื่อมไว
อืม
ทำให้ปัจจุบันเนี่ยอาจจะพบว่าสายตายาวตามวัยอาจจะเจอไวกว่าแต่ก่อนเนี่ย
ทีเนี้ยค่ะสายตายาวตามวัยเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันตามอายุเราจะอยู่กับมันหรือรับมือกับมันยังไงได้บ้างคะที่แบบไม่ได้อยากดูแก่ยังอยากดูเป็นแบบสาว สองพัน ปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็วิธีการแก้ไขจริงๆเราสามารถเลือกชนิดเลนส์ได้นะคะ ในปัจจุบันเราจะมีเลนส์อยู่สามชนิดด้วยกันในการแก้ภาวะนี้นะคะ ชนิดที่หนึ่งก็คือเรียกว่าเลนส์ชั้นเดียว เลนส์ชั้นเดียวแปลว่าเลนส์ที่เราทั้งแผ่นเนี่ยมีค่าสายตาเดียวเนาะ ที่เราเห็นขายทั่วไปอ่ะก็คือจะเป็นเลนส์ที่สำเร็จตาพวกนี้ค่ะเขาจะตัดมาสำเร็จรูปละ โดยไม่ได้คำนึงว่าจริงๆแล้วเรามีค่าสายตาเท่าไหร่นะคะ
อ่าฮะ
แต่ว่าจะให้แค่ทดลองใส่แล้วเห็นชัดก็ตามนั้น
มีวิธีแก้ไขอย่างอื่นไหมคะ
ค่ะ ก็จะมีเลนส์ชนิดที่สองนะคะ ที่อดีตเนี่ยนิยมนิยมใช้กันมาก เขาเรียกว่าเลนส์สองชั้น
ค่ะ
เคยเห็นไหมคะ ที่ด้านล่างจะมีเป็นขีดคล้ายๆรูปถ้วยอยู่ด้านล่าง
อ๋อ อ
เลนส์สองชั้นเนี่ยจะมองได้สองระยะนะคะ ถ้ามองไปตรงๆก็จะมองระยะไกลนะคะ ส่วนถ้ามองผ่านเป็นถ้วยแก้วเนี่ยเราจะมองในระยะอ่านหนังสือ
อืมแต่อย่างนี้เวลามองอะค่ะมันก็จะต้องเจอขีดที่มันอยู่วุบวับวุบวับอยู่ตรงเนี้ยเสีย
ใช่ค่ะในบางรายนะ ถ้าเราเผลอไปมองตรงขีดนะคะ ระหว่างเดินขึ้นลงบันไดก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุอันตรายได้
แต่ว่าไอเลนส์สองชั้นที่ว่าค่ะมันก็ยังรู้อยู่ดีว่าอายุเยอะแล้วมันมีอีกไหมคะที่จะเป็นทางออกสำหรับวัยสี่สิบแล้วแต่เรายังอยากดูแบบ smart อยู่อะค่ะ
อ่ะมีค่ะ มันก็จะมีเลนส์ที่ปัจจุบันพัฒนาขึ้นมา มีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะคะ ก็คือเลนส์ progressive เลนส์ progressive เนี่ย ถ้าเราเดินผ่านเราจะมองไม่รู้เลยว่าคนนั้นใช้เลนส์ progressive เราใช้เลนส์ชั้นเดียวเลยนะคะ
อืม
เลนส์ progressive เนี่ยถือว่าเป็นเลนส์ที่จำลองตาธรรมชาติของมนุษย์ได้ดีมากนะคะ ถ้าเราใช้เลนส์ชนิดนี้ก็สามารถมองได้ทุกระยะเลย โดยไม่ต้องเปลี่ยนแว่น แถมไม่ต้องกังวลด้วยว่าเราอ่ะจะต้องถอดแว่นไว้บนหัวลืมไว้หรือว่าเราจะนั่งทับ
ค่ะ ฟังก์ชันครบทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมันก็ต้องตามมาด้วยราคาใช่ไหมคะราคาที่สูงเหมือนกัน
ค่ะ แต่เดิมอ่ะคนเชื่อว่าการใช้เลนส์สองชั้นราคาประหยัดใช่ไหมคะในอดีตเนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเลนส์ progressive มีคนนิยมใช้แพร่หลายมาก มีการผลิตเลนส์ progressive ออกมามาก ราคาของเลนส์สองชั้นและเลนส์ progressive จึงไม่ได้ต่างกันมากแล้วค่ะ
อืมวันนี้เนื้อหาเข้มข้นมากเลยค่ะและถ้าสำหรับใครที่สนใจอยากลงลึกเจาะลึกเกี่ยวกับเลนส์ progressive เนี่ยอย่าลืมติดตามคุณหมอใน อี พี ถัดไปนะคะว่าคุณหมอมีอะไรมาแชร์และใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถ inbox มาสอบถามกับเราได้ก่อนเลยคุณหมอจะตอบทุกข้อสงสัยเลยค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย